หลังจากที่ไม่ได้เจอโค้ชอ๊อดนาน วันนี้โค้ชอ๊อดก็มาปรากฏตัว โค้ชอ๊อดที่เป็นผู้บุกเบิกเจ็ดเซียนนะคะ วันนี้นะคะเรียกว่าเป็นการรับน้องใหม่ที่เพิ่งจะติดทีมชาติก็ต้องเรียกได้ว่าอย่างนี้เลยก็คือโค้ชอ๊อดก็คือมารับขวัญผูกข้อไม้ข้อมือด้วย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่คลายเครียดนะคะ relax เพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปเวียดนามแล้ว คนแรกนะคะใน New Generation นี้วิภาวี ศรีทองค่ะ คนที่สองสิริมามานากิจค่ะพี่เอ แล้วก็คนที่สามสุทัตตา เชื้อวู้หลิมค่ะ คนที่สี่กรรณิการ์
กัน
ธิปะโชติคนที่ห้าสุพัตราค่ะลิเบโรค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่ารับน้องเหมือนตอนเราอยู่มหาลัยเลยค่ะ น่ารักมากอย่างที่บอกนะคะโค้ชอ๊อดเป็นผู้ที่ทำให้เจ็ดเซียนบุกเบิกขึ้นมาแสดงว่ารุ่นใหม่น้องใหม่
ก็ มา
New Generation ก็คงจะไม่แพ้กันเราก็ต้องเชื่อมั่นทั้งโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็เหล่านักกีฬาด้วยนะคะ
ค่ะ
ตารางการแข่งขันก็แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแนบไว้อีกที แล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางช่วงเวลา
ที
เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะ ช่วงเช้าเราไปชมภาพบรรยากาศการรับน้องอันแสนสนุกสนานของเหล่านักตบลูกยางหญิงนะคะ
เรา
ของชาวไทย ก็ถือได้ว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนบินไปเวียดนาม แล้วก็มั่นใจว่าจะคว้าแชมป์มาให้ได้ป้องกันแชมป์ได้แน่นอน เราจะต้องชนะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชุดซีเกมที่จะแข่งแล้วนะคะ